สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่กาญจนบุรี channel ค่ะ วันนี้ดิฉันการธีราชมพูนุชรับหน้าที่รายงานข่าวนะคะ เราเริ่มกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญช็อปคุ้มครบจบที่เดียว ในงานโอท็อปภูมิภาค ความสุขผลิบานทั่วไทย จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งภายในงานนะคะ เราจะพบกับสินค้าโอท็อปมากมาย หนึ่งถึงห้า ดาวกับผลิตภัณฑ์โอท็อปทั้ง ห้า ประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายของใช้ และสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารจากฝีมือชุมชนทั่วทั้งประเทศที่ยกขบวนมามอบความสุขให้ถึงที่ นอกจากนี้เรายังพบกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมายนะคะ อาทิปลาทองธัญนันท์ โตโต้ธนเดช เอิร์ธภัทรวดี การทัศนะ น้ำกนกวรรณ ไข่มุกรุ่งรัตน์ พลอยใสธัญลักษณ์ และที่สำคัญสายช็อปห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะเมื่อซื้อสินค้าภายในงานครบ ห้าร้อย บาท ลุ้นรับ voucher มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน และยังมีโชคต่อที่สอง ที่ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ในวันสุดท้ายของการจัดงานอีกด้วยค่ะ ซึ่งภายในงานมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ในงานจัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ และเข้าชมฟรีค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ บริเวณเกาะรัตนการ ลานเชิงสะพานสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ช็อปสนุกปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมทับทิมหนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นายกองเอกพงศธรสิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมและร่วมประชุมซูมมิทติ้งสำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเร่งด่วนตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ได้เน้นย้ำให้ทุกจังหวัดมีมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้ทางม้าลาย จากกรณีของหมอกระต่ายที่ใช้ทางข้ามและเกิดอุบัติเหตุ จากรถจักรยานยนต์ที่ไม่หยุดรถส่งผลให้เสียชีวิต ประกอบกับจังหวัดกาญจนบุรีมีเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากจากกรณีที่มีผู้ขับรถสวนเลนทางขวา ทำให้เกิดอุบัติเหตุกับรถที่ขับมาจากทางตรงจากเส้นทางหลัก ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นผู้ที่ขับรถมาจากเส้นทางที่ถูกต้อง ทำให้ต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่ดับเพลิง บุคลากรที่ทำคุณประโยชน์แก่ผู้อื่นอย่างมากมาย จึงจะต้องให้ความสำคัญในการดูแลรักษาความปลอดภัยบนท้องถนนอย่างเคร่งครัด และบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาด ซึ่งจะมีการประชุมติดตามเรื่องดังกล่าวเป็นประจำทุกเดือน พร้อมทั้งยังได้ติดตามข้อมูลทางม้าลายในจังหวัดกาญจนบุรี ข้อมูลณวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด แห่ง ใช้การได้ดี สองร้อยสี่สิบสาม แห่ง ไม่ชัดเจนและหลุดร่อนจำนวน สิบห้า แห่ง โดยให้สำรวจและเร่งปรับปรุงให้มีสภาพพร้อมใช้ และปลอดภัยกับผู้ใช้ข้ามถนนนอกจากนี้จังหวัดกาญจนบุรีได้กำหนดจัดกิจกรรมสัปดาห์การรณรงค์ ภายใต้ชื่อการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามจังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้การใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด การปรับปรุงบริเวณทางข้ามให้มีความปลอดภัย การจัดกิจกรรมรณรงค์ในสถานศึกษาเพื่อให้มีความปลอดภัยโดยเฉพาะทางข้ามบริเวณโรงเรียน การสร้างจิตสำนึกให้ผู้ขับขี่ลดความเร็วในเขตชุมชน สถานศึกษา สถานพยาบาล สถานที่ที่มีการจราจรพลุกพล่าน หรือมีสิ่งกีดขวางทางร่วม ทางแยก ทางข้าม หรือทางม้าลาย โดยให้หยุดให้คนข้ามในทางข้ามอีกด้วย ห้ามพลาดนะคะ กับงาน โอทอป ภูมิภาคความสุขผลิบานทั่วไทยจังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่องกาญจนบุรี channel ค่ะ สวัสดีค่ะ